มาค่ะ ปนุษนะคะ เหมือนเดิม พยายามนั่งหาแสง ที่เก่ามันมืด ตรงนี้ก็น่าจะสว่างกว่านี้นิดนึง เพื่อนๆคนไทยเป็นไงบ้างคะ พร้อมกับ สงกรานต์หรือยัง เพิ่งคุยกับป้ากันนะว่าอากาศร้อนมากที่ประเทศไทย ที่นี่ข้างนอกหิมะลงค่ะ แต่ข้างในนี่ <laughs> ร้อนใส่เสื้อแขนสั้นวันนี้ ไวทองไวทองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับ กำลังใจนะคะสำหรับ เรื่องที่ลูกนะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เด็กๆ แล้วก็รุ่นเดียวกันหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้านุชนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ป้านุชก็จะมา ทำคลิปนะคะ เราเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาความที่เป็นคนอยากรู้อะป้านุชอยากรู้นุชอยากรู้ ก็มาสงสัยนะคะว่าตอนนี้ลูกเขาเนี่ย อะไรกันบ้างไอ้ความที่เราก็เป็นแม่เนาะ เราก็ยังรักเขาอยู่นะคะ จะทิ้งเขาไปเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ อย่างที่มีพี่คนนึงก็บอก ถ้าเขาดีเขากลับมาเราก็เปลี่ยนพินัยกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ป้านุชก็ยังไม่ได้ทำเรื่องพินัยกรรมนะคะ แต่ก็เริ่มตัดสินใจ แต่ก็ สิ่งแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนเข้าใจไหมคะ ขนาดร่างกายเนี้ย ได้บริจาคนะคะก็ถ้าเกิดถ้าเราเสียชีวิตที่นี่นะคะ โรงพยาบาลเขารู้ว่าเราบริจาคร่างกายก็ เขาก็ไป ทำอะไรกันแล้วแต่ อันนี้คือการรักลูกนะคะ อย่างหนึ่ง ว่าเราไม่อยากให้เขาเป็น เราไม่อยากเป็นภาระ ต้องให้เขา มาลำบาก ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้านี่จะกลับไปอยู่เมืองไทย แล้วถ้าด้วยวัยยังมี คุณภาพอยู่นะคะ ก็คิดว่าจะทำเหมือนกันโดยการบริจาคร่างกาย ที่คิดไว้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ มีใครวางแผนเหมือนนุชบ้างไหมเหมือนป้านุชบ้างไหม นะคะ เพราะขนาดสมัยเนี้ยเขายังแนะนำเลยว่า คุณมีเงินเก็บเพื่องานศพคุณหรือยัง ไม่ใช่แค่บ้าน ค่าอาหาร ค่าอยู่ค่ายา ค่างานศพด้วยค่ะ นะคะค่างานศพด้วย เพราะก็ยังนึกตอนที่คุณแม่เสียเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วป้านุชเนี่ยได้ทำประกันชีวิตให้คุณแม่ พอเรากะไว้อย่างหนึ่งเหมือนกับ sixth sense มันบอกเหมือนกะไว้ว่า ถ้าเกิดคุณแม่เสียเนี่ยแล้วเราอยู่เมืองนอกเนี่ย เรากลับบ้านไปทำ ฌาปนกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับศพของเขาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้มีเงิน ซื้อโลง นะคะซื้อโลงแล้วก็ทำอะไรแล้วแต่เกี่ยวกับงานศพให้ตัวเขา นะคะตอนนั้น ก็แล้วต้องมานั่งคิดถึงเราว่าแล้วเราล่ะแล้วของเราล่ะ นะคะ เรามีแยกไว้หรือยัง อันนี้ก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของพินัยกรรมนะคะ ไม่รู้นะนี่เป็นคนคิดมากหรือเปล่าแต่เป็นคนเขาเรียกว่าคนชอบวางแผนมากกว่านะคะเพราะว่าของแบบนี้เราไม่วางแผนเนี่ย เราก็ไม่รู้นะคะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น อย่างทุกวันนี้นะคะเพิ่งไปเสพข่าวมา ว่าภาษีลดลงอีกแล้วนะคะทุกวันนี้นะคะ เราคนธรรมดาสามัญนะคะไม่ต้องไปเครียดกับเรื่อง US หรือpolitics หรืออะไรมากมายแค่เราไปเดินซื้อไก่ซื้ออาหารกินเนี่ย แค่2ชิ้น นะคะก็ล่อไปเกือบ200-300 บาทละ นะคะ เมื่อวันก่อนไปเดินซื้ออะไรซื้อเนื้อ ไม่ถึงโลเลยด้วยซ้ำ นะคะล่อไปเกือบ500 บาทแล้วที่เนี่ย ไข่ก็จะหมดแล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าจะมีสตังค์ไปซื้อหรือเปล่าก็มานั่งเก็บ มีพ่อแม่คนไหนกำลังเดือดร้อนตรงนี้มั่งไหมคะ ประเด็นก็คือปานุก็มาคิดถึงลูกนะคะโดยเฉพาะลูกคนโตเพราะเขาก็ทำในเรื่องของขายอาหารออนไลน์อยู่ นะคะแล้วก็ปัจจัยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ข้าวปลาน้ำปลาไข่อะไรพวกนี้ มันต้องแพงหมดนะคะแล้วเขาจะอยู่กันได้ไหมปานุชก็รอเขานะคะรอก็เราก็จะรออยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าไอ้ที่เราเขียนถามในเรื่องตอนแผ่นดินไหวเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรกลับมากับป้านุชใดๆทั้งสิ้นนะคะก็แฟนสาวของเขานะคะเขาก็บอกว่าเป็นความผิดของเขาเองว่า เขาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนอยากจะยืมเงิน เราก็ตกใจนิดนึงนะคะแต่เราก็ได้คุยกับทางแม่ฝ่ายผู้หญิงนะคะว่า เนี่ยลูกมีปัญหาเรื่องเงินนู่นนี่นั่นตามภาษาแม่คุยกัน คุณแม่เขาก็มาบอกว่าเนี่ยลูกก็เพิ่งเอาไปเนี่ย300,000 กว่าบาท ฝ่ายนู้นเขาก็ใจดีนะคะ เราก็เข้าใจว่าลูกใครใครก็รักถูกไหมคะ แต่ของป้านุชเราก็มาเสียความรู้สึกตรงว่าลูกเรามันเป็นผู้ชาย นะคะ แล้วลูกเราเนี่ยแทบไม่เคย ซื้ออะไรให้เราเลย หรือความแบบใส่ใจเขาก็ไม่มีอ่ะ เข้าใจไหมคะ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากลูกอะไรนะคะ แต่เราก็ยังเป็นห่วงก็อยู่ว่า ตั้งแต่แผ่นดินไหวเนี่ยเขาโอเคไหม เขาจะกินอยู่กันยังไง แต่คิดว่าคงยังไม่เดือดร้อนจนถึงแบบมาหาเราสุดๆ เราก็ประมาณว่า ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน ตอนนี้ก็มานั่งคิด เรานี่ต้องมานั่งจัดสรร ผลจัดสรรพันแปลงแล้วจัดสรรเงินทองของเราที่มีตอนนี้นะคะ แล้วยิ่งด้วยโลกอะไรที่ ตอนนี้ แพงไปหมด ไข่มาม่าก็แพงนะคะที่นี่อะไรก็แพงไปหมด เราก็ต้องมานั่งคิดละว่ะ แล้วงานศพเราเนี่ยเราจะไปแถวไหน นะคะ ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าคงยังไม่ถึงตรงนั้น ก็มาพูดให้ฟังนะคะว่า มีพ่อแม่คนไหนที่ ได้คิดตรงนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ของป้านุชในป้านุชคิดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่คิดก็ไม่ได้ อะไรที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าเราไม่มีใครรู้หรอกค่ะนะคะ ก็เลยก็มานั่งแบ่งคุยกันดีกว่า ก็เศร้านะคะ เศร้าเพราะเราก็นึกถึงตอนที่เขาเล็กๆนะคะ เล็กๆเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ดูแลเขานะคะ เราดูแลเขาเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เราให้ เขาเท่าที่เราจะหาได้ ส่วนใหญ่เนี่ยป้านุชเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาก็จริง แต่เงินไม่เคยขาด นะคะ เงินไม่เคยขาด ที่เขาจะไม่มีในสิ่งที่เขาอยากได้ แต่บางอย่างป้านุชก็ต้องนึกถึงตัวเองด้วยว่าเพราะเราต้องใช้หนี้ นี่อีกเรื่องนึงนะที่รู้สึกว่าผิดหวังว่า ไอตอนที่เขาอยากได้นู่นได้นี่เนี่ยเขาลืมไปหรือเปล่าว่าแม่เป็นหนี้ ตอนปิดร้านนะคะ ตอนปิดร้าน เราต้องใช้หนี้ มันเป็นภาระนะคะ มันเป็นภาระที่แบกอยู่คนเดียว ไม่มีใครทราบ นะคะ ไม่มีใครทราบ เราก็ทำ7 วันนะคะทำงานนวดเนี่ย โดยเฉพาะงานนวดเนี่ย ตรง อะไรเนี่ย นักเกิลเหรอ ตรงกระดูกเนี่ย แดงไปหมดแล้วค่ะ เพราะบางทีส่วนใหญ่ป้านุชเนี่ยจะทำพวกงานโชว์นะคะ โชว์พวกเกี่ยวกับพวกโยคะ แล้วก็มีการโชว์ในการนวดไทยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาคุยในด้านของธุรกิจ นี่พูดเกริ่นๆให้ฟังนะ เราใช้มือแล้วคนเสื้อผ้าที่เนี่ย งานโชว์ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงOctober Fall นะคะ อากาศจะเย็นแล้วคนมาในงานโชว์ก็จะใส่กางเกงยีนใส่เสื้อหนาๆ เราก็ต้องนวดผ่านเสื้อผ้าที่หนาๆ แดงไปหมดแล้วค่ะ เพื่อการที่เราอยากหาเงินส่งเสียให้เขา มีวันหนึ่งลูกชายตอนนั้นยังไม่จบ แล้วมอเตอร์ไซค์ที่พ่อปู่เขาออกมาให้เนี่ยมันเสียนะคะขับไม่ได้เขาก็มาร้องอยากซื้อเวสป้าราคาประมาณเกือบแสนกว่าๆประมาณนั้นนะคะเวสป้าไอ้มอเตอร์ไซค์สไตล์อิตาลี looking อะไรประมาณนี้ เราก็นึกอยู่ในใจว่าเราก็อยากให้ลูกนะคะแต่เรามันให้ไม่ได้ไงเพราะ100,000เนี่ยเป็นค่าเทอมของเขาได้ทั้งเทอมแต่ลูกเนี่ยอยากมีมอเตอร์ไซค์ไปขี่อวดเพื่อนนะคะเขาบอกว่าเห็นเพื่อนมีเห็นเพื่อนคนนั้นมีเห็นคนนั้นมีแล้วเขาอยู่ในช่วงมหาลัยเป็น teenager นะคะเป็นวัยที่แบบอยากได้อยากมีอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ต้องปฏิเสธนะคะเขาก็เสียใจเขาก็งอนป้านุชไปอยู่พักหนึ่งอะนะคะเราก็บอกว่าแม่ไม่มีนะเอาเงินจำนวนนี้ไปซ่อมไอ้ที่เรามีก่อนได้ไหมหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็นั่งรถอะไรรถแดงใช่ไหมคะที่เชียงใหม่จะมีรถแดงไปมหาลัยได้ไหมนะคะเด็กสมัยเนี่ยเป็นการที่เคยตัวกับความสะดวกไอ้เราก็เข้าใจว่าเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนะคะแต่บางทีก็คิดแล้วถ้าเด็กที่เขาไม่มีมอเตอร์ไซค์บางคนเขาก็เดินขึ้นดอยหรือเดินลงจากดอยเพื่อไปโรงเรียนถูกไหมคะเราก็มาคิดอยู่ว่าทำไมลูกเรานี่กลัวจนทุกวันนี้นะคะมีความรู้สึกว่าปู่กับย่าเขาเนี่ยสปอยตามใจเขาก็รักหลานอันนี้เราก็เข้าใจนะคะแต่ก็มาเป็นผลทุกวันนี้เขาเกิดความกลัวที่ไม่กล้าที่จะเผชิญกับโลกภายนอกนะคะป้านุชก็ถือว่าลูกชายป้านุชนี่เขาโชคดีเขามีเขาเรียกนารีอุปถัมภ์รวมทั้งแม่พอมีอยู่เรื่อยๆนะคะอยู่เรื่อยๆที่ป้านุชเนี่ยรู้เลยว่าเขาเนี่ยหมุนเงินกันไม่ทันนะคะหมุนเงินไม่ทันเราก็ไม่อยากจะอ่ะเอาไป 5,000 อ่ะเอาไป 20,000 ป้านุชก็เลยต่อรองกับเขาด้วยการสอนแม่เล่นกีตาร์ไหมเดี๋ยวแม่ให้ทีละ 5,000 บาทก็เหมือนว่าเราให้เขารู้จักแลกเปลี่ยนโดยการทำอะไรทำงานแล้วเพื่อแลกกับเงินไม่ใช่อยู่ๆเราหยิบยื่นให้เขาถูกไหมคะต้องทำงานเพื่อได้เงินมาเขาก็บอกโอเคไอ้ความที่เรารักลูกเราก็พยายามจะช่วยลูกถูกไหมคะบางทีเนี่ยไอ้เรื่องส่วนตัวของเขาไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมลูกเราไม่มีการพัฒนาหรือใส่ใจหรือเราเป็นแม่ที่แย่ขนาดนั้นแต่บางทีเราก็มองไปอีกทีเรามาอยู่ที่เนี่ยเมืองนอกเนี่ยเพื่อจะมาหาเงินส่งให้เขานะคะเขาก็ต้องเติบโตแล้วต้องคิดได้คิดเป็นด้วยว่าส่วนไหนที่จะต้องดูแลส่วนไหนที่อะไรก็ผัดไปก่อนแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยลูกชายป้านุชเนี่ยไม่ค่อยมีวางแผนอะไรมากเราก็อยากจะรู้ว่ามันเพราะเหตุใดมันเพราะเหตุใดพ่อเขาไม่ต้องพูดถึง นะคะ เพราะว่าเวลาที่มีโอกาสได้คุยกับลูกเนี่ยเราก็เศร้านะคะ เศร้าเป็นแม่เศร้าว่า พ่อเขาไม่เอาเขาเลย ก็คือไม่ใส่ใจ นะคะ แทบไม่โทรคุย แต่ไอเราเนี่ยอยู่ไกลไกล เราโทรหาลูกบ่อย ป้านุชเนี่ยโทรหาลูกบ่อยนะคะ ลูกอะ น้อยมากที่จะโทรหาป้านุชเพราะเราก็คิดว่า เวลาเราอาจไม่ตรงกัน ถูกไหมคะ เมืองไทยดึกก็คือเช้าของที่แคนาดา เราก็ต้องมาจับเวลาแล้วว่า ช่วงไหนที่เราสมควรที่จะโทรหาลูกเรา แล้วลูกเรามันก็เรียน เราก็ต้องโทร ถูกไหมคะ ประมาณนั้น แล้วเราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไง เราพยายามทำเต็มหน้าที่ของคนเป็นแม่นะคะ ถึงว่าเราไม่ได้กอดเขาเราไม่แบบ อะไรลูบหัวเขา แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขา เราก็ยังนึกน้อยใจว่าเขาลืมตอนนั้นของเราไปหรือเปล่าว่าเราเนี่ย พยายามให้ ในสิ่งที่เราจะหาได้ มีอยู่วันหนึ่งเขาก็เล่นเขาเรียกอะไรอะบาสเกตบอล ไอความเราก็ดีใจเราป้านุชเป็นคนสนับสนุนลูกอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องออกกำลังกาย เพราะว่าป้านุชเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกันสมัยเด็กๆ วิ่ง4 คูณ 100บาสเกตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อ เล่นหมด เล่นทุกอย่างอะไรที่เล่นได้นะคะก็เหมือนกับเราแบบออก โกโก้หน่อยอะไรประมาณนี้แล้วยิ่งถ้ารู้ว่าลูกเราเล่น เราก็อยากจะให้ลูกเล่นสนับสนุน แต่ประเด็นก็คือว่า ลูกชายป้านุชเป็นคนที่สูงมาก สูงแล้วตัวใหญ่ แต่ช่วงนั้นคือจะสูงเนี่ยจะยังไม่ใหญ่ นะคะ เขาก็บอกว่ารองเท้าที่เมืองไทยเนี่ยไซส์ของเขานะมันไม่มี เราก็บอกโอ้โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ซื้อที่นี่ส่งไปให้ไหมเพราะว่าเด็กฝรั่งที่นี่ จะตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะ เท้าใหญ่ๆขนาดอายุ13ก็แบบเท้าเบอร์เท่าไหร่ล่ะ เบอร์48 49ป้านุชก็ให้เขาวัดไซส์มานะคะ เราก็ไปที่ร้านขายรองเท้าสปอร์ต ก็เอาเบอร์นี้ให้เขา พอเขาหยิบมาเราแบบตกใจมากบอก you อันนี้รองเท้าคนเหรอ หรือรองเท้ายักษ์ เพราะเท้าเขาใหญ่มาก เพราะช่วงนั้นป้านุชยังไม่เคยเจอลูกชายที่โตนะคะ คือเราคุยกันเนี่ยผ่านทางจดหมายตอนแรก เพราะว่าป้านุชเนี่ยเจอเขาตอนป้านุชกลับไปเรียนนวดไทย ไม่ได้เจอด้วย แต่เผอิญว่าเราพลาดกัน เราพลาดที่จะเจอกัน ป้านุชกลับ ปี 2006 นะ ปี 2006ป้านุชไปเรียนนวดไทยที่วัดโพ พอกลับมาจากแคนาดาได้2 อาทิตย์ ป้ากันนะเขาก็เขียนจดหมายมาบอกว่าเนี่ย ลูกชายเนี่ยได้มาหาที่บ้านที่กรุงเทพนะคะเขาก็ฝากเบอร์ฝากอีเมล ฝากอะไรของเขาไว้ เราดีใจมากเลยว่า ลูกอะอยากเจอเรา เพราะเราพยายามหาลูกเราหาลูกไม่เจอถูกไหมคะ แล้วเราก็ไม่อยากจะเจอ แม่ยายนิสัยสันดานที่เล่าที่คลิปที่แล้วไปนะคะ Monster in Law พอป้านุชได้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เขาป้านุชโทรหาเขาเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นไม่เคยหยุดโทรไม่เคยหยุดคุยกัน อย่างน้อยนะคะ7 วันเนี่ย5 วันต้องคุยกันละ ตลอด คุยตั้งแต่เขาเล็กคุยตั้งแต่นี่คุยตั้งแต่นั่น มันก็เป็นความสุขของแม่นะคะที่อยู่ทางไกลแล้วเรารู้สึกว่า ได้สัมผัสความรู้จากลูกว่าลูกเขาเป็นยังไงบ้างเราได้มีโอกาสขอโทษลูกนะคะว่า แม่ไม่ได้อยากหนีเรานะหรือทิ้งเรานะ มันมีความจำเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะย่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะพ่ออย่างนี้อย่างนี้นะเราก็อธิบายเขาฟัง เขาก็แมนนะคะเขาก็เป็นเด็กผู้ชายที่แบบโอเคผมเข้าใจแม่ไม่ต้องคิดมากแม่อย่าโกรธย่าเลยนะอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่เป็นไร นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็มีความสุขเขาก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเขาเรียนสายสถาปนิก เงินมันก็ต้องใช้ ป้านุชก็ต้องรีบปั๊ม รีบปั๊มรีบหานะคะแล้วเราเวลาโอนให้ลูกเนี่ยเราโอนเผื่อให้เขาทุกครั้ง อย่างเทอมหนึ่งอ่ะ50,000 บาท ป้านุชโอนให้ละ 70,000 อันไหนที่ไม่จำเป็นเก็บเอาไว้ เราก็เห็นว่าถ้าเราให้ลูกเกินไปหน่อยอย่างเงี้ยเขาอาจอยากจะเก็บเอาไว้สะสมก็บอกเขานะคะว่าเก็บไว้นะวันเกิดเขาก็ได้พิเศษนะคะ วันเกิดปีใหม่ ป้านุชโอนให้ตลอด แล้วเงินมันไปไหน เงินที่เราให้มันไปไหนทั้งนั้นที่เราสอนกันนะคะว่าอันไหนที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องใช้อันไหนที่เก็บได้ส่วนนี้ที่แม่ให้เกินเก็บไว้นะลูกคลิก saving account ใช้เมื่อเตือนตอนเดือดร้อน เราก็ คิดว่าเขาจะฟังเรานะคะเขาไม่เคยฟังเราเลย นะคะเขาก็ไปเป็นหนี้กยศ.นะคะเห็นบอกว่าปู่กับย่าไปกู้มาให้เขาเรียน แล้วก็อ้าว แล้วเงินที่แม่ส่งให้หนูเรียนล่ะมันไปไหน นะคะเราส่งให้เขาแต่เขาบอกปู่กับย่าไปกู้ออกมา แล้วก็เข้าใจนะคะว่าเขาว่าเป็นคนต่างจังหวัด เผอิญว่า เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องไปใช้หนี้ของปู่กับย่าที่สร้างแล้วลูกเรา ก็จะต้องไปตกอยู่ตรงจุดนั้นคือต้องไปช่วยเขาใช้หนี้ และเราเป็นแม่เนี่ย เราจะทำยังไง มีเพื่อนๆคนไหนแนะนำความคิดนี้ได้ไหม มีแบบนี้มั้งไหม แต่ถ้าของป้านุชนะป้านุชไม่ได้ช่วยเขา ป้านุชก็เงียบ เพราะถือว่าปู่กับย่าลูกชายเขาสองคนยังมีชีวิตอยู่ เขาจะต้องมาช่วย พ่อกับแม่เขา ใช้หนี้ ถูกไหมคะ เพราะเราส่งให้ลูกเราเรียน มันเต็มๆอยู่แล้ว แต่ลูกเราบอกว่า ปู่กับย่าเป็นหนี้เพื่อจะกู้เงินมาให้การศึกษาเขาเรางงมาก แต่เราก็ไม่ได้ไปตอกย้ำนะคะ เราก็จ่ายเท่าที่เราจ่าย เราก็เลยมาระวังว่า ถ้าเขาจ่ายค่าเทอม ค่าหอ ค่ากินป้านุชขอดูบิลหมดเลย ป้านุชขอดูใบเสร็จถูกไหมใบเสร็จ ถ้าหนูไม่ให้แม่ดูใบเสร็จ แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะต้องโอนเงินให้หนูเท่าไหร่ เราก็ต้องรู้จักฉลาดพูดกับลูกถูกไหมคะ แล้วก็ถนอมน้ำใจลูกด้วย แต่ลูกเนี่ยสิ ตอนนี้ไม่เคยถนอมใจแม่เลย ก็ยังนึกอยู่ในใจว่า เออ เขาคงลืมไปหมดแล้ว อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าอะไรที่มันจะต้องหยุดณตอนนี้มันก็คือต้องหยุด เพราะว่าโลกใบนี้มันกำลังเบี้ยวไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นเราก็ต้องหันกลับมาดูตัวเองว่า เออ ถ้าเกิดเราตาย เรามีเงินทำงานศพไหม ถ้าเกิดเราป่วย เรามีเงินไปหาหมอไหม โดยเรียกแท็กซี่นะคะ ถ้าเราเจ็บ ใครจะมาดูแลเรานะคะ เพราะตอนนี้นะคะป้านุชเนี่ย อะไรที่เป็นเงินที่ป้านุชเก็บอยู่นะทุกวันนี้จะเกี่ยวกับพวกสุขภาพทั้งหมดนะคะ สุขภาพทั้งหมด ลูกเนี่ยก็คงจะต้องวางนะคะ ก็เริ่มสงสัยว่าพ่อแม่ที่อยู่เมืองนอกเหมือนป้านุชเนี่ย คุณดูแลลูกกันยังไง มาแบ่งปันความคิดกันหน่อยสิ มาแบ่งปันกันหน่อยนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณความสัมพันธ์ของคุณกับลูกเนี่ย คุณใช้ชีวิตยังไงลำบากเหมือนกันไหม คุณวางแผนกันยังไงนะคะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันผิดหรือถูกนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวของเราก่อนถูกไหมว่าเราก็ทำหน้าที่แม่ที่ดีที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังหวังว่าเขาจะติดต่อป้านุชมา ถ้าเขาเกิดต้องการเงินจริงๆป้านุชก็ว่าจะโอนให้นะคะ ก็จะโอนให้เพราะก็รู้อยู่ว่าตอนนี้อะไรค่อนข้างที่จะแพง แล้วด้วยอาชีพที่เขาไม่ได้จับเป็นเรื่องเป็นราวโดยเฉพาะคนโตนะคะ เราก็ยังนึกในใจว่าเออเขาจะมีทุนซื้อกับข้าวซื้อของเพื่อไปขายออนไลน์หรือเปล่า แล้วแฟนสาวเขาก็ต้องขายของออนไลน์นะคะ แล้วสมัยเนี้ยโลกตอนเนี้ยของเนี่ยค่อนข้างที่จะขายยาก คนจะเริ่มกลัวในการเสียเงินละ ไม่ออกไปกินข้าวนอกบ้านละ ไม่ออกไปซื้อเสื้อผ้าละ เครื่องสำอางก็ซื้อน้อยลงละ ทุกอย่างตอนนี้ถ้าใครเล่นหุ้นนะคะเห็นไหมทุกอย่างมันลงหมดป้านุชก็ว่าจะไปขายออกเหมือนกัน จะได้มีเงินเก็บ เผื่ออะไรเกิดขึ้นเราจะได้มีเงินใช้ อยู่แคนาดาดีอย่างมีทิชชู่ใช้ มีกระดาษชำระใช้นะแต่ไข่นี่แพง ไข่เนื้อแพง ก็บอกโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะคะถ้าใครอยู่ US หรืออยู่ประเทศไหนมาแชร์กันหน่อยว่า ค่าใช้จ่ายของคุณตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะคะ ป้านุชถึงได้ไปรีบไปซื้อของไอ้จากออนไลน์เพราะว่ากลัวว่ามันมาจากเมืองจีนไง ส่วนใหญ่ของมาจากเมืองจีนนะคะที่ตามกระแสข่าวนะว่าตอนนี้ภาษีจะนำเข้าหรือภาษีขายภาษีออกเนี่ยจะแพงก็เห็น President Trump เป็นประเด็นตอนนี้ก็มาเล่าเป็นเรื่องโจ๊กกันว่าเขาเรียกกลืนน้ำลายตัวเอง อันนี้ไม่ใช่น้ำลายแล้วค่ะเป็นเสลดกลืนของเขาเอง ที่ไปขู่ชาวบ้านเขา นะคะแล้วก็ใช้วาจาที่ไม่สุภาพเมืองไทยเราก็กระทบไปด้วยนะคะถ้าใครติดตามข่าว เราก็บอกเอ้าถ้ายังเดือดร้อนขนาดนี้แล้วเราจะเดือดร้อนไหมเนี่ย ก็นี่แหละค่ะเราก็ อยู่ในโลกของเรานะคะป้านุชก็ประมาณว่า กำลังทำช่องอยู่นะคะก็จะมาให้คุยและสาระนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาฟังเรื่องของ ผู้หญิงสามีต่างชาตินะคะว่าป้านุชเนี่ยร้านจะได้เปิดในลักษณะไหนโอเคไหม แล้วที่ตอน35ขวบ เบญจเพส เขาเรียกว่าเวลาถ้าคุณโชคไม่ดีไม่รู้ภาษาไทยนะไม่รู้คนไทยถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาบอกว่า ลางร้ายเนี่ยมันจะมาครบ3ครั้ง ครบ3เลข3นี่เขาเรียกเลขอาถรรพ์ ก็เหมือนฮาโลวีน13เคยได้ยินไหม อันนี้ของป้านุ่นเนี่ย3ครั้งคืออะไรคะ รถโดนทุบ หัวเจาะนะคะเดี๋ยวมาฟังเรื่องอันที่3ว่าป้านุชเจออะไรโอเคไหมตอนนี้ก็เลยฝาก ให้เพื่อนๆให้คำแนะนำหน่อยนะคะหรือมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า พ่อแม่คนไหนที่อยู่เมืองนอก แล้วคุณอ่ะ มี relationship มีความสัมพันธ์หรือมนุษยสัมพันธ์หรือให้ความรักกับลูกยังไงที่ลูกเราอยู่อีกประเทศหนึ่ง ป้านุชอยากรู้ มาแบ่งปันกันหน่อยค่ะเล่าสู่กันฟังนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ แต่เราก็ลูกก็คือลูก แต่บางทีเราก็ต้องคิดว่าลูกเขาคิดว่าเรายังเป็นพ่อแม่เขาอยู่นี่คือประเด็น นะคะ เดี๋ยวนี้อะไรมันน่ากลัวไปหมดเลยนะคะข่าวเมืองไทยเดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่อยากดูแล้วยิ่งด้วยแบบ ลูกข่มขืนยายลูกข่มขืนแม่ลูกติดยา พ่อข่มขืนลูก บางทีรู้สึกว่าโลกนี้มันสกปรกขึ้นทุกวัน นะคะแล้วยิ่งคนในครอบครัวเนี่ยใช้ยาแก้ปัญหา ลูกติดยา พ่อแม่ติดยาหรือการพนัน น่ากลัวค่ะนะคะ ชีวิตเนี่ย ต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง โอเคไหมคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาชมช่องป้านุชนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะขอบคุณมากที่ใคร คำแนะนำนะคะ หรือเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ติดตามช่องนะคะ มีอะไรอยากรู้ถามได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของ perimenopause เรื่อง health นะคะ เรื่องสุขภาพ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาวันที่จะออกไปเดินกับไอ้เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยนะ แต่นี่หิมะลงอีกแล้ว ไปไหนไม่ได้เลยอะ่ะ ร้อนค่ะ เหงื่อแตก โอเคนะคะ Nice to meet you อันนี้ผมนี่สีของป้านุ่นนะคะ วันนี้ก็ชิลๆประมาณนี้แล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน